ฝึกอ่านคำสระเอือที่มีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะกอเอือบอเกือบกอเอือบอเกือบ จอเอือบอเจือบจอเอือบอเจือบดอเอือบอเดือบดอเอือบอเดือบ ตอเอือบอเตือบตอเอือบอเตือบ บอเอือบอเบือบอเอือบอเบือบ ปอเอือบอเปือบปอเอือบอเปือบ อเอือบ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  ขอเอือบอเขือบขอเอือบอเขือบ ฉอเอือบอเฉือบฉอเอือบอเฉือบ ถอเอือบอเถือบถอเอือบอเถือบ ผอเอือบอเผือบผอเอือบอเผือบฝอเอือบอเฟือบฝอเอือบอเฟือบ สอเอือบอเสือบสอเอือบอเสือบ หอเอือบอเหือบหอเอือบอเหือบ คอเอือบอคือบคอเอือบอคือบ งอเอือบอเงือบงอเอือบอเงือบ ชอเอือบอเชือบชอเอือบอเชือบ ซอเอือบอเสือบซอเอือบอเสือบทอเอือบอเทือบทอเอือบอเทือบ นอเอือบอเนือบนอเอือบอเนือบ พอเอือบอเพือบพอเอือบอเพือบฟอเอือบอเฟือบฟอเอือบอเฟือบ มอเอือบอเมือบมอเอือบอเมือบ ยอเอือบอเยือบยอเอือบอเยือบ รอเอือบอเรือบรอเอือบอเรือบลอเอือบอเลือบลอเอือบอเลือบ วอเอือบอเวือบวอเอือบอเวือบ ฮอเอือบอเฮือบฮอเอือบอเฮือบ ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ เกือบ เกือบ เจือบ เจือบ เดือบ เดือบ เตือบ เตือบ เบือบ เบือบ เปือบ เปือบ เอือบ เอือบ เขือบ เขือบ เฉือบ เฉือบ เถือบ เถือบ เผือบ เผือบ เฟือบ เฟือบ เสือบ เสือบ เหือบ เหือบ เคลือบ เคลือบ เงือบ เงือบ เชือบ เชือบ เสือบ เสือบ เทือบ เทือบ เนือบ เนือบ เพือบ เพือบ เฟือบ เฟือบ เมือบ เมือบ เยือบ เยือบ เรือบ เรือบ เลือบ เลือบ เวือบ เวือบ เฮือบ เฮือบ